สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเรานี่ตรงนี้นะ ที่คลองน้ำไหลเข้าไปนี้ก็คือสหภาพพม่านะครับผม แล้วก็ตรงที่มีป้ายเป็นภาษาจีนนะครับ ก็คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ แล้วก็มีตึกใหญ่ๆ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นประเทศลาวนะครับ นี่ประเทศพม่า เพราะว่าขึ้นไปข้ามเขาลูกนี้ไปก็เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนแล้วนะครับ ข้ามนี้ก็ไปเป็นพม่าแล้วใกล้ๆ นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารอะไรนะ ริมโขง เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะมีเรือพาชมพาเที่ยวนะ ตามเกาะแก่งต่างๆ นะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ไปเที่ยว บรรยากาศดีมากครับ พาลูกค้ามาทานข้าวนะครับ มารถตู้นะครับ โอเค บ๊ายบาย